โบ เมลดา เผยนามสกุลฝ่ายชายทองระย้า เหมาะกับชื่อตัวเองค่ะ หลังจากทั้งสองเลื่อนสถานะมาใช้คำว่าแฟน ก็มีโมเมนต์หวานมาเติมเต็มให้กันอยู่ตลอดนะคะ แม้จะอยู่ต่างช่องก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อหัวใจของทั้งสองเลยล่ะค่ะ ล่าสุดโบเมลดา ได้มีโอกาสไปเป็นแขกรับเชิญในรายการยังไงไหนเล่า เป็นการพูดคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับความรัก งานนี้สาวโบพูดว่าชอบคนที่คุยกันแล้วเข้าใจ มีความเป็นผู้นำค่ะ และเมื่อถูกถามถึงนามสกุลหนุ่มมิกค์ ทองระย้า สาวโบให้เหตุผลที่นามสกุลเหมาะกับตัวเองคือ มิกเป็นลูกครึ่ง ถ้าอนาคตได้ไปไกล ชื่อและนามสกุลของโบ ก็จะเป็น เมลดาทองระย้าบยอริกแฮนเซนค่ะ คำตอบจากสาวโบเมลดา ทำให้เรียกเสียงฮาเป็นที่พอใจของพิธีกรในรายการเลยละจ้า แฟนคลับรอลุ้นความรักของทั้งสองได้เลยค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ